ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์
ช่วง ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฮบาลานซ์รักตัวเองมากๆนะ ข่าวลูกทุ่ง ข่าวเข้มข้น คนลูกทุ่ง สาวแย้จิติยาปล่อยซิงเกิลใหม่โสดโสตายใจมักม่วนออกมาได้ไม่เท่าไหร่ ก็มีอันต้องสะดุดหยุดการถ่ายทำ เอ็ม วี ไปกลางคันค่ะทำเอาแฟนๆมันค่ะตอนไประยะหนึ่งล่าสุดพร้อมแล้วทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเพื่อการถ่ายทำ เอ็ม วี ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ
ที่จริงอ่ะจะถ่ายถ่าย เอ็ม วี ก่อนหน้านั้นจะถ่าย เอ็ม วี แล้วแต่พอดีว่าหนูไม่สบายแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บหนูก็เลยเลื่อนไปก่อน ตอนนี้แพลนงานอยู่ว่าจะเอาแบบว่าให้เห็นภาพ ให้เห็นภาพว่าความม่วนของเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยโสดโสตายใจมักม่วนเนี่ยหนูได้ครูเฉินนะคะที่ตัดชุดนี้ช่วยดูแลเรื่องชุดเสื้อผ้าแล้วก็ทำโชว์แดนซ์พี่เฉินเขามองออกว่าเราใส่ยังไงถึงจะดูดี ไม่ว่าจะเป็นงานโชว์หรือว่าชุดโชว์ทุกอย่างเราทุ่มเท อยากให้พี่น้องได้เห็นแล้วก็มีความสุขอย่างชุดนี้น่าจะโอเคเนาะได้อยู่เนาะ <laughs> ถูกใจถามว่าถูกใจไหมถูกใจค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าหนักสามกิโลอะพวกปักนี่แพงนะ ซึ่งปักมือนี่ตาแตกเลยค่ะ รายละเอียดมันเยอะมันเลยแพงสองชุดสองชุดสี่หมื่นห้าเหลืออีกชุดหนึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้นี่ยังไม่เปิด เอ็ม วี เนี่ยเร็วๆนี้ค่ะ
ว่าแล้วอย่าลืมไปกดติดตาม YouTube Channel ช่องสาวแย้เจติยารอไว้เลยนะคะคุณผู้ชม มาต่อกันที่สาวคนนี้ดีกว่า เรื่องความสวยความงามมักเป็นของคู่กันสำหรับผู้หญิงจริงไหมคะ เพราะล่าสุดนักร้องสาวสาย entertain อย่างเจเน็ตเขียวก็แอบขึ้นเขียงปรับความสวยของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ
โอ้โหข่าวลูกทุ่งอยากรู้เรื่องศัลยกรรมไม่ได้ศัลยกรรมเยอะเลยค่ะตาตกไปข้างนึงก็เลยไปทำตาสองชั้นไม่ได้ดูโง่เฮงเลยคือตาตกข้างนึงเวลาเวลาเราไปเซลฟี่อะไรตามันเหมือนคนง่วงนอนก็เลยบอกหมอหนูอยากทำตาสองชั้นข้างนี้มันตกตามันปือเหมือนคนง่วงนอนไงก็เลยจะทำข้างเดียวแต่หมอบอกว่าทำข้างเดียวไม่ได้มันก็ทำสองข้างให้ให้มันให้มันเท่ากันก็เลยไปทำแล้วหมอก็บอกว่าจมูกยังบานอยู่เลยนะเก็บนิดนึงไว้เงินจะได้ไม่ออกก็เลยเก็บนิดนึงค่ะทำสองอย่างเจ็บตัวทีเดียวพร้อมกันเลยค่ะนี่คุณหมอยังอยากจะให้ทำหน้าอกนะคะแต่เผอิญแบบเป็นคนชอบกระดานโต้คลื่นค่ะก็เลยเก็บไว้ค่ะบอกว่าทำแล้วกลัวกลัวโง่เฮงเปลี่ยนไหมไม่โง่เฮงไม่เปลี่ยนเลยค่ะเงินก็รับแล้วไม่มีออกแล้วตอนนี้มีละครใหม่อีกสองเรื่อง
เรียกว่าสวยรับทรัพย์รับศักราชใหม่กันไปเลยทีเดียว ขอให้เฮงๆรวยๆ งานเข้าแน่นๆไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง YouTube ข่าวลูกทุ่ง และรายการลูกทุ่งสแควร์
สนุกกันต่อเลยนะคะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ โสดโสตายใจมักมวนค่ะ ภัย ยังโสดขอเสียง แน่ ลุกมา แห่ มา มวน โชว์สเต็ปลีลางัดมาด่วน ตั้งขบวนเตยโซ ตาย ย้อนหัวใจ มีดนตรี หน้าเวทีมองพัก ใจ เสียงกลองตึง ตึง ตึงขึ้นยามใด โซ โซตายใจมาก มวน เฮ้ เสียงอยู่ในวัยรุ่นวัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่มีใบวุฒิปริญญาก็โยกย้ายลีลาตามสเต็ปได้คือกัน ขอบใจอย่างหัวซาแค่คำเขาโจจันสุดอย่างกล้าหาญขึ้นคานยังดูดียืนขอบหน้าเวทีเป็นชมรมปล่อยของ เออ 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 ยืนขอบหน้าเวทีเป็นชมรมปล่อยคอเชิญพวกท่านขอมาพลังเอซีซีลดความเศร้าแค่ความเหงาบ่มี กันเลยเต็มที่มามือนี้ มา มวน พร้อมหรือยังให้เตรียมตัวเด้อจ้าน้องสีผ้า เด้ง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 สั่นโตให้เข่งเข่งแล้วเด้งตีลังกา อาเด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 าเพื่อนสาวสู่เขาสู่เขาสาวน้อยสาวแซ่ สบายสบายสไตล์ลีลา ผ่อนคลายผ่อนคลายมาร่วมเฮ มวนนับกันไอจ้า สาวหมอลำสิพายาว เอายาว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 กะละว่ายาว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 ก่อนถึงงอนถึงแยนบ่มีแฟนบ่มีไผก็บ่ตายดอกเฮาเสียงกองหาวละพากันเด้งใส่ตึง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 เด้งใส่เด้งใส่ใส่ใส่เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ พร้อมหรือยังให้เตรียมตัวเด้อจ้าน้องสิพาเด้ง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 พันโซให้เข่งเข่งเราเด้งตีลังกา เอาเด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 าเพิ่นสาวสู่เขาสู่เขาเพิ่นสาวน้อยสาว สบายสบายสไตล์ลีละ ผ่อนคลายผ่อนคลายมาร่วมเฮ วันน้ำกันไอจ้า สาวหมอลำสิพา เที่ยว วิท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  เอายาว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 กะละวายาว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 ก่อนเทิงงอนเทิงแงนบ่มีแฟนบ่มีไผก็บ่ตายดองเฮาเสียงกองหาวละพากันเด้งใส่ตึงตึงตึง เด้งใส่เด้งใส่ใส่ใส่เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอ เด้อ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์